ซุปเปอร์บอลทีเด็ด99ซุปเปอร์บอลตีเมืองเลยถูกไหมสวัสดีครับ
ครับ นี่ครับ
ช่วงก่อนมีโควิดนี่ชกไว้กับใครครับ
ซุปเปอร์เล็กครับซุปเปอร์เล็ก
ผลปรากฏว่า
ม.รัตนบัณฑิต ก็แพ้ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นอีกอะ
ก็เสมอ มงคลเพชรครับเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ครับ แล้วก่อนหน้ามงคลเพชรอีกจำได้ไหม จำไม่ได้ไม่ต้องนึก แล้วตอนนี้ล่าสุดหยุดโควิดไป4 เดือนเหมือนกันหมด ช่วง4 เดือนนี่เราไปที่ไหนหรือว่ากลับมาเข้าค่ายได้กี่วันกี่เดือน
ก็อยู่บ้านนะครับ ก็วิ่งทำร่างกายอยู่บ้านเรื่อยๆครับแต่ไม่ได้ไปไหน แล้วก็พออีก ก็ขึ้นมาได้2 เดือนแล้วครับมาอยู่ค่าย
ก็ตามที่เขาปลดล็อกตั้งแต่วันที่1 มิถุนาก็ขึ้นมาเนี่ย
ก็ขึ้นมาเลย
ทำร่างกายอยู่ตลอดนะครับล่าสุดมีโปรแกรมวันที่เท่าไหร่เจอกับใครครับ
วันที่20 สิงหาครับเจอกับหรั่งขาวครับ
เป็นยังไงบ้างดูว่าเจอกับหรั่งขาว
ก็จะมวยไทย ก็ หนักใจอยู่ครับเพราะยาวใหญ่เหลือเกินครับ
พูดถึงประสบการณ์มวยกระดูกมวยมันอยู่ที่เราแต่ว่าน้องเขาสดน้องเขาใหญ่เหลือเกินนะครับ
ครับ
เท่าที่ได้ซ้อมได้ที่วางเกมเนี่ย วางไว้ยังไงบ้าง
ก็ต้องมีหมัดมีศอกเสริมครับเพราะว่าเขาก็เป็นสไตล์เขาเดินตีเดินปั้มเดินแทงแล้วก็ต้องมี ศอกมีหมัดเสริมครับ
ปกติชกกับใครเสียเปรียบรูปร่างใครไม่ค่อยไหม
ไม่ครับไม่เลยครับ
ที่เสียเปรียบเคยเจอใครบ้างที่รูปร่างใหญ่
ใหญ่ๆก็มี ที่สูงกว่าก็มียามินแค่นั้นครับแล้วก็บางพีน้อยนานแล้วครับ
ๆมียามีบางพีน้อยนานแล้วแล้วเที่ยวนี้ถือว่าใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยเจอไหม
ใหญ่ครับใหญ่ที่สุดครับ
ใช่ป่ะหรั่งขาวใหญ่กว่ายามีนป่ะ
น่าจะสูงใหญ่กว่าครับ
ใหญ่กว่า โอ้โหแล้วยังไงอย่างเงี้ยหนักใจไหมเนี่ย
ก็หนักใจนิดหน่อยครับแต่ก็ต้องทำร่างกายให้ดีครับให้พร้อมครับ
คือว่าถ้าเล็กกว่าแรงปะทะแรงเสียดสีเนี่ยสำคัญ
ครับ
เราก็ต้องซ้อมไปโอ้โห
ให้มากครับ
มากมากมากเลยถูกไหม
ให้มากเลยครับ
แล้วตอนนี้มันซ้อมไปมากๆถึงขั้นไหนแล้ว
ก็ตอนนี้ก็ผมก็ทำร่างกายมาสักระยะแล้วครับแล้วก็เร่งอัดอัดอัดมาเรื่อย แล้วค่อย ทีละ step ขึ้นไปครับ
ดูร่างกายเป็นยังไงบ้างหลังหยุดโควิดมันสามารถกลับมาได้เหมือนเดิมไหมหรือว่ามันใกล้เคียงไหม
ก็มัน ก็ต้อง ซ้อมให้นานนะครับซ้อมให้นานแล้วก็ต้องหนักกว่าเดิมอีกครับหนักกว่าเดิม2 เท่าครับเพราะว่า กว่าร่างกายเราจะกลับเข้าที่เดิมครับ
เอาไฟนี้จะให้น้องเขาผ่านหรือไม่ให้ผ่านบอกหน่อย
ผมไม่ขอให้ผ่านครับ <laughs> ผมขอก่อน
น้องจะผ่านก็ผ่านไปกับคนอื่นแล้วกันตรงนี้พี่ขอก่อนนะครับฝากถึงแฟนมวยด้วย
ครับ ก็วันที่ 20 สิงหานี้ครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับซุปเปอร์บอลทีเด็ด 99 จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ชกให้สนุกที่สุดครับ
ก็เต็มที่เต็มถังละนะครับเดี๋ยวดูกันบนเวทีนะครับว่าเจอของใหญ่แล้วจะเป็นยังไงครับก็ต้องดูด้วยว่า
เต็มที่ครับ
วันนั้นหน้างานระหว่างทางใครซ้อมสะดุดไหมเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ถูกไหมแต่เที่ยวนี้ไม่ยอมให้น้องผ่านง่ายๆนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ถ่ายรูปยกมือครับ กดยังกดเหรอ อ่ะก้มลงหน่อย
ครับผม
สูงเหลือเกิน ปล้ำกับ เพชรรุ่งเรืองด้วย
ครับ
เราก็แข็งเหลือเกินแต่ตอนนี้ปั้มสู้ได้ไม่ได้
ครับ ยังไม่ได้ครับเพราะน้องร่างกายดีกว่าเยอะ
อ่าฮะเมื่อก่อนน้องสู้ได้ไหม
เมื่อก่อนสู้ผมไม่ได้
แล้วตอนนี้
เขาแข็งกว่าครับ
อ่าฮะแข็งขนาดไหนแข็งพอที่ วันอาทิตย์นี้จะชนะไหมช่องเจ็ด
ก็ เปอร์เซ็นต์
ลงมาลงมาเร็ว
ผมว่าเปอร์เซ็นต์ชนะก็
สั้นไหนลงมา
เยอะครับ
เอายืนยันกับแฟนมวยหน่อยว่าความแข็งแกร่งของเพชรรุ่งเรืองเป็นยังไงบ้าง
ก็ วันที่2นี้ แข็งแกร่งแน่นอนครับ เพชรรุ่งเรืองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ลงมาลงมาอาจารย์อยู่ไหนอ่ะ